สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวขายก้านตัดสดนะคะ เนื่องจากว่า กระถางนี้นะคะมีเพื่อนจอง และมีบางส่วนที่เราตัดเอาไปชำเพื่อที่จะ รอให้มีรากแล้วค่อยส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ชำนะเพิ่งตัดสดนะคะ ก้านนี้เพื่อนจองแล้วเดี๋ยวแยกไปก่อน อันนี้จองแล้ว ส่วนกลุ่มนี้นะคะยังไม่ได้เปิดให้จองเพราะว่าเพิ่งตัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาที่ก้านแรกก่อนละกัน ก้านนี้นะคะ ขอสองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่ง ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้ขอสองร้อยแปดสิบเก้านะคะรวมส่งนะคะ สองร้อยแปดสิบเก้ารวมส่งตัดสดนะคะ ก้านที่สอง ก้านที่สามก้านนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก้านที่สาม ก้านที่สี่ ก้านนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ กลุ่มนี้จะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ถ้าเพื่อนรับสามก้านขึ้นไปเราก็จะขาย ก้านละหนึ่งร้อยนะคะ ก้านนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ก้านนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก้านนี้ด่างนะ ก้านนี้ขอสองร้อยนะคะ ก้านนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนก้านเล็กๆนี่นะคะขายเหมานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าก้านเหรอ หก ก้านเล็กๆมีทั้งหมดหกก้านนะคะ มีทั้งแบบด่างด้วยนะเนี่ย หกก้าน หกก้านนะคะ เหมาเหมาเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบนะคะรวมส่งค่ะ มีทั้งแบบด่างด้วยนะเนี่ยทุกคนดูนะ เนี่ย มีหกก้านนะคะ หกก้านสองร้อยห้าสิบนะคะ กลุ่มนี้ ถ้ารับก็รับทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปแยกเนี่ยเราจะไปแยกชำ อยากให้เพื่อนๆเอาไปทดลองดูนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มอยู่ในกระถางนี้นะ ส่วนก้านนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ต้นลูกโตก่อน อีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ และก้านนี้นะคะ ขอเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ ให้เขาเลี้ยงลูกก่อนนะ ก้านนี้ก็เลี้ยงลูกเหมือนกันค่ะ นี่คือลูกเขา ส่วนกระถางนี้นะคะ เราเพิ่งตัด แล้วเราก็รีบไปส่งต้นไม้ให้กับเพื่อนนะคะ กลับมาถึงบ้านก็มารีวิวให้ดูค่ะ ก้านนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก้านนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้านนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นยอดใหม่ที่เพิ่งขึ้นมา ด่างสวยนะเนี่ย ทุกคนดูนะเนี่ย เขายังใบอ่อนนะคะ เนี่ยดูค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็ขายได้แล้วค่ะทุกคน ที่บ้านของเราไม่รอนานนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะโตประมาณนี้ค่ะ ใบก็จะแข็งแรง